สวัสดีค่ะฟาร์มเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟาร์มมีกระบะ Isuzu D'max นะคะ Hilander Spec Cab 1.9 นะคะ LDA สีขาวนะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะได้เป็นปี 2021 ด้วยนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 7,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคา 599,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ลูกค้ามีเครดิตนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคันนี้ออกรถ0 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะกระจังหน้านะคะ ได้เป็นสีเทานะคะ ตัดกับโครเมียมสวยๆเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ เขาเปลี่ยนมาอยู่ด้านล่างแล้วนะ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 แม็กเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ แม็กสวยๆเลย โครงสร้างด้านในนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมค่ะ บันไดข้างใหม่ๆเลยนะคะ กระจกมองข้างเป็น two-tone นะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 7,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เหมือนได้มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ ราคา 599,000 บาทค่ะ หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ ด้านในใหม่ๆกลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะคะคันนี้ด้านในกลิ่นยังใหม่อยู่เลย มาพร้อมกับเบาะแคปนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอทัชสกรีนหน้าจอใหญ่มากๆเลยค่ะ หน้าจอใหญ่มากๆเลยนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะคะ เบาะใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ คันนี้เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 7,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคา 599,000 บาท สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถกลับบ้านต่างจังหวัดช่วงปีใหม่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมท้ายคลิปได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลย นี่เม็ดอาร์ตนะคะกลมๆสวยๆเลยค่ะ คันนี้สวยมากๆลูกค้าเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ รับประกันเลยค่ะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มาพร้อมกับกระบะไลเนอร์นะคะ กระบะใหม่ๆเลยนะคะ แทบไม่ได้ใช้งานเลย ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายหล่อๆสวยๆเลยนะคะคันนี้ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจน มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งจากโรงงานค่ะ สวยมากๆเลยคันนี้ แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้สวยเดิมเหมือนป้ายแดงเลยค่ะ สวยเดิมเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวฟางพามาดูหัวน็อตนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง หัวน็อตนะคะ ประตูอีกหนึ่งฝั่งนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยนะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ ภายในใหม่ๆเลยนะคันนี้ภายในใหม่มากๆ ได้ไปนี่คือคุ้มนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงเลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คู่มือรถก็ยังอยู่เลยนะคะ อยู่ครบอยู่เลย เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้ากันบ้างนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ ให้ดูชัดๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะน็อตสวยๆเลย น็อตสวยๆเลยนะคะสีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะคะ ติดอยู่ครบทุกจุดเลย สีมาร์กนะคะ หัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยค่ะ แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ สวยๆเลยคันนี้ เพจรถปีรถนะคะ ก็ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ไม่มีไหลมียืมแน่นอนนะคะ รับประกันไม่มีการตัดต่อหรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D'max Hilander นะคะ สเปคแคป 1.9 ZL DA นะคะ ราคา 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถปี 2021 นะคะ ใหม่ๆเลย ใช้งานไปเพียงแค่ 7,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ